วันนี้ก็มาฟังเรื่องคำสอนของพระเดชคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญกันต่อฮะ ว่า หลวงปู่ท่าน เมื่อยังมีชีวิตอยู่แต่ท่านสอนอะไรบ้าง เราก็ถือว่าได้ทบทวน ได้ศึกษา ซึ่งก็มีความละเอียดลึกซึ้งมากฮะ ลึกซึ้งมากหลายๆสิ่งหลวงพี่ก็ย่อลงฮะให้มันง่ายขึ้น บางประเด็นก็ขยายนิดนึงให้เข้าใจเพิ่มเติมเนี่ย งั้นใครอยากรู้ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ก็ไปอ่านไปศึกษาใน เทศสอนของท่านซึ่งมีในทั่วๆไปส่วนหนึ่งเนี่ย ในหัวข้อวันนี้ก็เรื่อง สิ่งที่เป็นเกาะเป็นที่พึ่งของตน คือคนเราเกิดมาก็หาที่พึ่งตลอดเนี่ย เด็กก็พึ่งผู้ใหญ่ พึ่งคุณพ่อคุณแม่ ภรรยาก็หวังพึ่งสามี สามีบางคนก็หวังพึ่งภรรยา